สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็มาส่งน้องน้ำฝนกลับบ้านนะคะ ทางก็มืดแล้วด้วยค่ะ ส่งน้องน้ำฝนกลับไปนอนอยู่ในป่าที่ของน้องน้ำฝนนะคะ ตอนนี้ก็พากันเดินทางไปส่งน้องน้ำฝนเข้านอน ไกลมากเลยนะคะ ระยะทางไกลมากเลยค่ะ จากบ้านไปตรงที่น้องน้ำฝนนอนอยู่นะคะ เราเดินทางไปส่งน้องน้ำฝนนะคะ ไกลมากๆเลยค่ะ น้องน้ำฝนของเราก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ขอความเมตตา เป็นสะพานบุญให้น้องน้ำฝน มีบ้านอยู่เร็วๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มืดมากเลยนะคะ มืดมากเลย ไกลด้วยนะคะ ตรงที่น้องน้ำฝนนอนอยู่ ขอความเมตตาด้วยนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องน้ำฝนมีบ้านอยู่เร็วๆด้วยนะคะ ขอความเมตตาจากพ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญด้วยนะคะ มืดมากเลยค่ะ พ่อควานต้องเอาไฟฉายส่องทางนะคะ เพราะว่ามันมืดมากเลยค่ะ มองไม่เห็นทาง ระยะทางก็ไกลด้วยค่ะ ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ แล้วนะคะ น้ำฝนก็เดินทางกลับกับดอกแก้วนะคะ สองเพื่อนรักเดินทางกลับบ้านค่ะ เตนาตะเวะละวาย ตะเวะมาเสือบิเฟอร์ เออ ตะเวะ ขนาดเปิดเปิดเลยได้เนาะ
ไอตะเวนอันนี้เนาะ
แจ๊ค พี่กิน เหนื่อยกันโนได้ ตอนนี้ก็พากันมาส่งน้องน้ำฝนกลับไปนอนอยู่ในบ้านของน้องนะคะ น้องนอนอยู่ในป่านะคะ มองเห็นแต่ตูดลอยๆ มองเห็นแต่ตูดบานๆ ของน้องน้ำฝนนะคะ มืดมากเลยค่ะ เริ่มมีไฟส่องมานิดนึง ตีใส่จอด เวลาไลฟ์เสร็จก็จะมาส่งน้องน้ำฝนเดินทางกลับบ้านแบบนี้ทุกวันนะคะ มืดมากเลย มาทางนี้ก็จะมีไฟหน่อยนิดนึง น้องน้ำฝนของเราก็กลับกับดอกแก้วนะคะ กว่าจะถึงตรงที่น้องนอนไกลมากเลยค่ะ มืดมากด้วยนะคะ ยังดีนะคะที่น้องยังวัยรุ่นอยู่นิดนึงน้องก็เดินเร็วหน่อย ฝาก พ่อจ๋าแม่จ๋า เมตตาน้องด้วยนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องน้ำฝนมีบ้าน อยู่กับเขาเร็วๆด้วยนะคะน้องจะได้ไม่ต้องเดินทางกลับ ที่มืดๆนะคะเดินทางก็ไกลด้วยค่ะ ตอนนี้แม่ควานก็หอบแล้วนะคะเดินไกล มืดมากหมาก็เห่าเต็มทางเลยค่ะ เสียงหมาเห่าเต็มทางเลย กว่าจะถึงบ้านน้องนะคะไกลมาก แฉะด้วยนะคะบ้านน้องอยู่ มืดมากด้วยค่ะ พ่อควานต้องมี ไฟฉายส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะส่องตลอดทางค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะใกล้จะถึงตรงที่น้องน้ำฝนพักอยู่แล้วนะคะ ใกล้จะถึงตรงที่น้องน้ำฝนนอนแล้วค่ะ บรรยากาศฝนตกลินๆแล้วนะคะฝนตกปล่อยๆแล้วนะคะ แม่ควานก็เริ่มหอบแล้วนะคะเพราะว่าเดินมาไกลมาก มืดมากเลยค่ะ ขอความเมตตาจากพ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญด้วยนะคะ ช่วยให้น้องน้ำฝนมีบ้านอยู่เร็วๆด้วยนะคะ มาเป็น แรงเชียร์แรงใจสะพาน บุญให้น้องน้ำฝนด้วยค่ะ อีกนิดนึงใกล้จะถึงตรงที่น้องนอนแล้วนะคะ แม่ควานเดินไม่ทันน้องน้ำฝนแล้วนะคะ ยังดีหน่อยที่น้องน้ำฝนยังวัยรุ่นอยู่ เดินเร็วหน่อย แม่ควานเดินไม่ทันแล้ว โอ้ยหัน แม่ควานเดินบ้างวิ่งบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ทัน <laughs> น้องน้ำฝนเลย น้องน้ำฝนของเรานี่เดินเร็วมากเลยค่ะ เกิด ถึงแล้วนะคะ ถึงที่นอนของน้องน้ำฝนกับน้องดอกแก้วแล้วนะคะ ตะเวะค่ะ มืดมากเลยค่ะ ถึงที่นอนของน้องน้ำฝนแล้วนะคะ
มืดจ้าแม่ขามืดจังเลยน้ำฝนยังไม่มีบ้านอยู่
อันนี้ก็น้องดอกแก้วนะคะ มืดมากเลย
ยุงก็เยอะด้วย
เออฮะเนาะ เนาะ น้ำฝนมาส่งดอกแก้วนะคะ <laughs> นอนคนละที่กันนะคะ น่าเจียงนะ นี่บอก มืดมากเลยค่ะ มืดมากเลย สองอูจุติ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่นอนของน้องน้ำฝนแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆ นะคะ มืดมากเลยค่ะ เวลาเราไลฟ์เสร็จเราก็ต้องเอาน้องมามัดไว้อยู่ในป่านะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีบ้านอยู่ น้องน้ำฝนยังไม่มีบ้านนะคะ ขอความเมตตาจากพ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญด้วยนะคะ มาเป็นสะพานบุญให้น้องน้ำฝนได้มีบ้านอยู่เร็วๆ ด้วยนะคะ บรรยากาศคือฝนก็เริ่มตกปรอยๆ แล้วนะคะ ถ้าตกทั้งคืนนี้น้องก็ต้องยืนตากฝนอยู่ทั้งคืนนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีบ้านเหมือนเพื่อนเขานะคะ น้องต้องยืนตากฝนทั้งวันทั้งคืน มืดก็มืดนะคะ บรรยากาศรอบๆ มืดมากเลย มืดมากเลยค่ะ พ่อควาญเราก็ <laughs> ยังมัดไม่เสร็จนะคะ ต้องใช้เวลานานเพราะว่ามันมืดแล้วค่ะ ดูค่ะ พื้นที่ตรงน้องน้องนอนก็แฉะ แฉะมากเลยค่ะ พื้นที่บริเวณตรงน้องอยู่นะคะ แฉะมาก ขอความเมตตานะคะ ขอความเมตตาจากพ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญนะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้น้องน้ำฝนของเรามีบ้านอยู่เร็วๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ